เอ้ยเอ้ยมีน้องบอกว่า เธอพาไปหาใคร
คนนั้นน่ะไม่ใช่คนนั้นน่ะปั่นนั่นน่ะหัวเหลืองๆอ่ะ
ไอ้ยหัวเหมือนนี่นะ4242จำได้
เดี๋ยวเดินไปคุยกันตรงนั้นก็ได้
โอเคครับ
ว่าไงลูน่า
ว่าไงอะไร
งอมเพื่ออะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะแค่รู้สึกว่ามันเหนื่อยอ่ะ
โอ้ ชีวิต
พูดดิเด็กน้อยพูดดิ
เออเด็กน้อยหัวไก่
ไม่รู้อ่ะ
เด็กน้อยหัวไก่จัด ไปตรงนู้นเขาเรียกแล้วไปตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
แบบพอ ไม่รู้จะคุยอะไรอ่ะถ้าไปตรงนู้น
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่มีอะไรอ่ะ
แล้วเมื่อไหร่เพื่อนจะมา
ไม่รู้
ถ้าเพื่อนไม่มาพี่จะมีเมียเพิ่มเป็น7
มันคือใคร
คนแล้วนะ
อะดิ
เอาว่ะ
โอเคครับ
มีแค่หนูก็ไม่พอหรอมีพี่ต้องมีอีกอ่ะ
เขาไม่พอหรอกหนูพี่ยังเป็นคนที่ห้าเลยครับ
ใช่
หนูเป็นคนล่าสุดเขาเพิ่งมีตะกี้เขาจะหาเพิ่มอีกแล้วหรอ
อืม
โอ้โห ขอ
หมามีน้องมันปั่นจริงหมามีผมสีเดียวกันกับหนูด้วย
ใช่ ตอนแบบมีเจอหนูครั้งแรกก็สีนี้
สีเดียวกันตรงไหนอะคนละสี
สีนี่แหละครับเพิ่งเปลี่ยนครับขายยาไม่ออกก็เลยเปลี่ยนครับ
แล้วออกไหม
ไม่ออก <laughs> เหมือนเดิม ทำไมเห็นรองเท้าไหมสีเหมือนหัวน้องเลยอะ
อือฮึ
ว่าไป มีเวลาวันเนี้ย
ว่าไป
เต็มที่เลย
ว่าไป หนูชื่ออะไรหนู คนล่าสุดอะ
ไม่ใช่คนล่าสุด
คนล่าสุด
ไม่ใช่คนล่าสุดเดี๋ยว
หนูชื่ออะไรคะ
พี่ยังมีล่าสุดอีกเหรอคะพี่
นี่ไงหัวเขียวนี่ไงเนี่ยหัวเขียวเนี่ยล่าสุด
หนูล่าสุด
พี่รู้ชื่อน้องมันยังพี่
รู้แล้ว
น้องชื่ออะไร
โอลาฟ
เปิดบัตรยัง
ไม่ตรวจใครทั้งนั้น
อุ้ยของแท้อะ
เห็นปะเขาหนูชอบที่เขาเป็นคนแบบนี้ไงเขาไม่สนรูปร่างหน้าตาเขาเลยต้องเป็นของหนู
เขาเป็นคนตรง
ฮะ
<laughs> สตอรี่อะไรวะเนี่ย
ๆพี่คะพี่โดนแน่ถ้าได้น้องคนนี้เป็นแฟนอะ เป็นเมียคนที่เท่าไหร่ดี หนูเลือกเลยหนู
หนูไม่ติดให้หนูเป็นคนที่ร้อยก็ได้
1 ถึง 7 หนูเอ้ยหนึ่งไม่ว่างเจ็ดไม่ว่างห้าไม่ว่างนะตอนเนี้ย
ฮะ
หนูเป็นคนที่แปดก็ได้เพิ่ม
จำแม่น จำแม่นนะ
หนึ่งห้าเจ็ดไม่ว่างแล้วหนูมีสิทธิ์เลือกแค่สองสามสี่หก
พี่อยากให้หนูเป็นคนที่เท่าไหร่
หนูเลือกมาเลยดีกว่า
เป็น
อยากได้เลขไหน เอาอีกแล้วเล่นทรายอีกแล้ว ฮะหูดับเหรอ
หูดับอีกแล้ว
หูดับ
ได้ยินไหมครับ
พี่ทบมาแค่1 บาท
ฮัลโหล
ไม่ได้นะพี่
หูดับ ได้ยินหรือเปล่า ไม่ได้ยินใครเลย
ได้ยินทั้งคู่นะได้ยินไหม
ได้ยินแบบมีไหมลูก
ได้ยินครับ
อ่ะมามีเพิ่งได้ยินเหรอ
มันมีได้ยินหนูไหม
เพิ่งได้ยินลูกเพิ่งได้ยิน
มันมีได้ยินหนู
เพิ่งได้ยินเนี่ย
เอ้าใครหูดับกันแน่วะเนี่ย
ดับทุกคนอะ
แล้วกาลาดตรงนี้มันใช่ที่มาคุยกันไหม อุ้ย
มี
เดี๋ยวพี่ตาม
ใครอ่ะ
ไปขายยาแล้ว
เบอร์7 มาเจอ
อุ้ยใครอ่ะโดนแบนอ่ะ
เดี๋ยวพี่ตามเบอร์ 7มา
มา
มีไปขายยาแล้วลูก
เจอที่เนี่ย
โอเคครับหนูไปด้วยหนูไปด้วย
เจอกันนะคะลูกมีไม่โอนตังค์
อ้าว
ค่ะ
นะวันนี้หนูมากับผู้ชาย
ไม่เอาไม่เอาหนูไม่ได้มาด้วยหนูเพิ่ง
ลาก่อน
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
เจอ เออเงินแดงที่หนูมีมามีไม่ได้อะวันเนี้ย
เรียบร้อย โอ้โหทรง
ไม่ ไม่ไม่ขาย
เอามาขายมีเดี๋ยวนี้
ไม่
มีเท่าไหร่
ไม่ขาย
ฮัลโหล
ครับ
ยังไม่มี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 หาก่อน
อยู่ไหนอะ
อยู่ริมเล
เมื่อวานหนูขายได้ 5,000หนูงอม
ฮะไปทำอะไร ทิ้งเพื่อนเลย
มาดูน้ำ
เดี๋ยวมีเดี๋ยวให้เดี๋ยวมีเดี๋ยวให้เดี๋ยวมีเดี๋ยวให้โอเคไหม
ทิ้งเพื่อนเลย
อยู่ไหนกันเหรอ
โอเคไหม
อยู่แลนด์ม่วง
ได้ลูกได้ได้มามีแค่ส่
โอเค
โอเค
ง ความหามอร์ฟีนอะ
ริมเลใช่ไหมเดี๋ยวพี่ไป
โอเคครับรีบไป
โอเค
ไอดีอะไร
ขาย
โอเค
2511
2511ไม่เอา3 บาท เฮ้ยขู่ได้ผลเว้ย คุณดูนะมีจะโอนมากี่บาท โอ้โหมามี
หัก เพราะว่าดันยอมไปเป็นเมียสำรองเขา
เป็นด้วย ไม่หนูไม่เป็น
ฮะสำรองตรงไหนอะ
ไปแล้วมีไปแล้วบ๊ายบายลูกเจอกัน
มีเดี๋ยวก่อนมี ยังมีอีกคน
ว่าไงคะลูก
ฮะยังมีคนอีกเหรอ
โทษครับโทษครับ
ฮะ อีกคนคืออะไรอะลูก
ไม่หนูไม่เป็น พี่เขาให้บาทเดียวเองเขาบอกจะโทรไปหนูเขาให้บาทเดียวหนูไม่เป็นแล้ว
อะไรอะ
<laughs>
เอาเลขห้าคืนไป ผมไม่เอาแล้ว2511พี่
ฮะ
นี่ไงเขาบอกเขาจะทบไงลูก
ใช่ใช่ใช่2511พี่
อันนี้มีจะขายเงินแดง
ดูก่อน อีกแล้วโอ้ได้บาทเดียวมามิไม่เป็นแล้ว
นั่นแหละสมทบไปลูก
มีอะไรมิเปิดเลยเปิดเลยหัวข้ามกันนะมิ
เปิดอะไรอะ ไม่เอาเขาเป็นประชาชน มาได้มาได
เขาไม่ชอบก็ยังไม่ชอบสอนอ
้
อะไรมิอะไรมิหนูรู้ให้มิเร็วๆไม่มีตารอมิ
อุ้ย มานี่มามีจะไปขายเงินแดงแล้วลูกมามีต้องการไม้ตีบวกลูกเอ้ย มันจะไปขึ้นปืนแล้ว
รีบจัง รีบจังหนูยังไม่รีบเลย เขาให้ quest มาให้ไปขึ้นไม้บวกหนูยังไม่รีบเลย
รีบดิอยากเข้าแก๊งอะ
เขาให้ quest มาเหรอ
ไม่มามีอยากขึ้นแก๊งอยากเข้าแก๊งอยากเข้าแก๊ง
แกงอะไร
มันไม่มีอะไรทำอ่ะมีเบื่อ
แกงอะไร
แก๊งนั้นแหละที่มามีบอกหนูอ่ะ
พี่ พี่มีแผนขึ้นแกงไหมพี่
มามีไม่มีนี่ไม่มีเบื่อไม่มีแก๊งทำมามีเบื่อ
มันมีเห็น
ฮัลโหลพี่ ว่า
คุณ2 บาทเองเหรอคะ
หืม อะไรนะ
2 บาทเองเหรอ
อืม
เป็นเมียคนที่ห้าได้2 บาท คนที่เท่าไหร่ได้เยอะครับ
อ๋อ
ปกติเมียคนอื่นเขาเลี้ยงพี่น่ะ
โอเค
อ๋อ
ไม่งั้นจะมีเยอะทำไม
<laughs> หนูหนู หนูไอ ส่งใบสมัครคืนนะพี่
ยุทธอยู่ไหนอะยุทธ ยุทธมารับพี่ไปกุฏิเคโอดีหน่อยดิ
<laughs> ไปเปล่าไปเจอเบอร์7เปล่า
ไม่เอาไม่เป็นแล้ว
ยุทธยุทธ
ทำไมอ่ะ
ไม่เป็นแล้วไม่เป็นแล
ไม่รู้สิเอ็มทักมาบอกว่า
ก็บอกเดี๋ยวทบ้ให้
ว
ให้นี่
ไม่เป็นแล้ว
พี่อยู่กะหลาดม่วง
ก็บอกเดี๋ยวทบให้นี่ไง
หนูมาแล้วหนูพาพี่ไปกุฏิ
panic panic
แค่นี้คืออะไร
panic panic ค่ะต้องเลี้ยง panic หนู panic
<laughs> คนนั้นเหมือนเหงาอะ
ไม่ไหว
ไปวิ่งแคปกี่โมงเนี่ย
พี่ ตอนนี้แหละอยู่กับพี่ไงถ้าไม่อยู่กับพี่หนูไปแล้ว
อืม ว่าไงลูน่า
มามีไปยังครับ
มายืนดูแล้วไม่พูด ฮะอะไรอ่ะ
เขาห่วงไง
ห่วงอะไรบอกไม่ใช่แบบนั้น
ก็เขาห่วงไง
เขาไม่ได้ตัวเลขนะคนเนี้ย
โอ้โห
เขาเป็นเพื่อนของตัวเลขอ่ะ
เป็นเพื่อนเหรอครับ เป็นมากเกินกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่คนรักใช่ไหมครับ
เขาเป็นเพื่อนของตัวเลขนะ โอ้หยุดร้องดิ
มารับกันโอ้กูตายค่ะ
เอาก็ไม่ใช่คนรักไง เป็นเพื่อนเหรอครับ
ไป ไปหาเบอร์7กัน
ไม่ไปไปขายยา ขายยาเสร็จก่อนแล้วค่อยเจอ
กี่โมง
ตี 2:30
โอ้โห
แล้วเบอร์เจ็ดอยู่ไหนเบอร์เจ็ดอยู่ไหน
ไปขายแคปกัน อยู่ขาว
พอตอนหนุ่มเหรอครับ
นางมั้งไม่รู้อยู่ขาวตอนหนุ่มอยู่มั้ง
ถูก
ไปดิ ไปขายแคปไงเฮ้ยอะไรอะไหนบอกไม่เอาแล้วเบอร์5ท่านี้คืออะไร
คืออะไร
มีใจแหละดูแล้ว ไม่งั้นไปนานละ
มีใจแต่ไม่มีตังค์2 บาทเอง
โอ้
อะไรเห็นไหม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 
เฮ้ยถ่ายรูปหน่อย ฮัลโหล ทำอะไรเนี่ย
อะไร
ชัดเลยนะชัดเลย
ไม่ได้ทำอะไร ไม่จะถ่ายรูปตัวเอง
ไม่ใช่ละ เนี่ยคนเนี้ยเขาว่าเราหึงพี่อ่ะ
จริง ฮะ บ้าแล้ว
เออ พูดแล้วไม่เชื่อ
ไม่ใช่แฟนก็หึงได้
อ่า
ขนาดพี่เขายังมีเมีย7 คนได้เลยทำไมเพื่อนจะหึงกันไม่ได้อะ พี่สงสารไอ้น้องผู้เล่นใหม่วะพี่
คุยเพลินจนลืมอ่านแชท
รับมันเป็นสักตัวเลขไหม
ฮะใครอ่ะ
ไอ้หัวเขียวไงเดี๋ยวมาแล้วมาแล้ว
ยืนคุยกับเสาละ วลาบล่าสุดคุยกับเสาแล้วเหรอ
น้องมาแล้ว
อะไรนะ
ล่าสุดยืนคุยกับเสาแล้วเหรอ พูดอะไรไม่ได้ยิน
เนี่ยคุยกับเขาเนี่ยทำไมไม่
ว่าไงครับ
หนู
คุยกับเขา
ว่าไง
โดนพี่หักอก
เขาไม่มีเพื่อนคุย
ใครอ่ะ
พี่คุยเยอะ
มันมีหายอะ
ฮะ
นี่ไงคนนี้ไง
ออกจากวอลไปแล้วอะ
พี่คุยกับสาวเยอะแล้วหนูล่ะ
เมื่อกี้บอกว่าจะไปแลนด์เคโอดีแล้วก็หายไปเลยอะ
อ้าวทำไมอ่ะ เราทำไม
พี่ทิ้งหนูไว้
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วตายหมอชุบอยู่อ้าวใครอะ
ทิ้งไว้ที่ไหนเราเดินออกไปเอง จะได้ไปไหมเนี่ย วันนี้จะได้ไปไหมเนี่ยเพื่อนเราอยู่ที่แลนขาวอะ
เจ้าเอ๋ยไปเลยอ่ะหนูหาเจ้าเอ๋ยไม่เจอเลย
โทรหาพี่แล้วเขาบอกอยู่ขาว
คืออะไรอ่ะ
แลนขาวไงริมทะเลอะ
ทำไมเขาไม่บอกหนูเลย
อ้าวจะรู้ไหม
พาหนูไปเลย
ว่าไงได้ยินเปล่า
ไปดิ
พาหนูไปเลยหนูไปไม่เป็น
ให้ไปเป็นเพื่อนเปล่าเดี๋ยวมานะ
ไปดิ ไปดิไป
หยุดถอดรองเท้า
ฮะคนใส่แฟชั่นนั่นจิโมเหรอ ไม่ใช่นี่ ไปขึ้นรถ